อุ้ยสวยสวยสวย
อืมเอาไปให้ยายหม่องไปให้ยายหม่องดูแล้วตูนต้องส่งให้ยายหม่อง
นี่อันนี้สวยนะลูกใหญ่
เออ
นี่
แต่ว่ามัน มันต่ำเนาะเป็นเพราะ
เออ
มันต่ำเนาะ
ไม่ เป็นเพราะเขาเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
มันจุดไกลเราเนี่ย
สถานที่ ใช่มันไกล
แม่น้องครับ จุดพลุกันแล้วครับ
แม่น้องไหน
พอดีมันพูดนี้
เพราะว่า
ได้ยินด้วย
ถ้าเดอะมอลล์น่ะจะชัดเนาะแต่ต้นมะม่วงมามันก็เลยไม่ชัดแล้วเดี๋ยวนี้
หมดแล้วหมดยัง
อืมไอ้เกี่ยวดอก หน้ายาโมมอยู่ตรงนั้นนี่วะ
ถ้าหมด
อ๋อเขาจุดตรง เขาจุดตรงเอหัวเมืองโรงเรียนเมือง
อืม
เขาจงจุดตรงนั้นมากกว่าเพราะว่าตรงนั้นมันโล่ง
อืม
ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่หน้ายาโม
ทำไมไม่จุดในดอกวะ
อืม
หน้ายาโมตรงนี้เหรอหน้ายาโมอยู่ตรงนี้เหรอ
มันต้องขึ้นสูงถึงได้เห็นน่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
หนามันต้องขึ้นสูงมันเห็น
เออตรงไป
เยอะอะ น่ะน่ะน่ะ
ทุกทีเขาจะจุดสี่มุมเมืองเนาะ
ไหนมาเป้มาดูกล้องตรงนี้ดีกว่าเห็นชัดดี
เนาะ อันอันนั้นปีใหม่หรือว่างานยะโมอะ
น่ะ
งานยาโมแหละแต่ว่าแต่ว่าหลังๆเขาจุดแค่ที่เดียวเพราะว่า
ป้าเป้เห็นชัดดี ป้าเป้
อืม
เปลืองงบไง
เห็นชัดดีตรงเนี้ยมันเห็นชัด
อืม ทุกทีมันจะจุดสี่ที่อ่ะ
ใช่สมัยก่อนจุดสี่มุมเมืองเห็นสี่รอบ
อืม
น่ะน่ะน่ะ
โอ้อันนี้ลูกใหญ่
ทิศทาง หมด
หมดยัง
อุ้ย ดูกันดูกัน